ตรงนี้ปรับความลึกได้ไหม ปรับได้ครับ ไม่รู้สึก เดี๋ยวต้องลองหาเมาส์เลยครับ
ตรงนี้นะครับ ถ้าดูตรงร่องอ้อยเนี่ย ดินมันจะไม่สูงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งจานชุดเกลี่ยดินเนี่ยดินมันจะลงมาอีกนะครับ อ้อยก็จะเป็นร่องคู่นะครับห่างกัน50 เซนโดยพันธุ์อ้อยจะอยู่ตรงเท้าผม นะครับ
ร่องคู่กับร่องเดี่ยวนี่
มันแตกต่างกันตรงจำนวนประชากรของอ้อยที่จะเกิดขึ้นมาเพราะว่าจำนวนแถวมันเพิ่ม ถ้าเราปลูกร่องเดี่ยวเนี่ยจำนวนแถวเราจะน้อยกว่าร่องคู่ เราจัดการเสียเงินเท่าเดิมนะครับ แต่เราได้ผลผลิตที่มากขึ้นแน่นอนนะครับ 10-15% ครับในการปลูกร่องคู่นะครับ
มีผลกับลำไหม
อ้าวมีผลกับลำว่า
ไม่มีครับ มันจะมีก็ต่อเมื่อเราไว้ระยะเนี่ยเท่าไหร่แค่นั้นเอง มันก็จะมีตั้งแต่30 40 50 แล้วก็60ระหว่างแถวของพันธุ์อ้อยนะครับ ที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น50กับ60เซนติเมตร ครับสำหรับร่องคู่นะครับ60นี่ก็ดี แต่ว่าที่นี่เขาใช้ รถในการตัดอ้อยแล้วมันเก็บไม่หมด ก็เลยเหลือ50เซนติเมตรสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ใช้รถ เก็บเกี่ยวนะครับ แนะนำถ้าปลูกได้ก็60ก็ได้นะครับก็ให้ผลผลิตที่ดีเหมือนกัน นะครับ
มันก็ใช้รถปลูกก็50
ถ้าใช้รถตัด50ครับ
เอารถตัด
ครับใช้รถตัดอ้อยเพราะว่า60เนี่ยวิ่งเข้าร่องเนี่ยเก็บไม่หมด นะครับเก็บอ้อยไม่หมด